iTs เป็นแพลตฟอร์มเพื่อใช้สร้างฐานข้อมูลขนาดใหญ่ และอำนวยความสะดวกให้สมาชิกเติมเงินมือถือชำระสินค้าในราคาพิเศษ และได้รับส่วนลดคืน พร้อมทั้งโบนัสต่างๆ อีกมากมาย แพลตฟอร์ม iTs ผู้สร้างเป็นคนไทย ต้องการช่วยให้คนไทยลดรายจ่ายและแบ่งปันรายได้ ขยายธุรกิจไปทั่วโลก Top Up to Rich หรือ T2R ก่อตั้งโดยดร.สรวัตร ไพศาลสรวัตร สำนักงานอยู่เลขที่ 196 ซอยนนทรี 14 กทม บริษัทก่อตั้งเมื่อ 30 กรกฎาคม 2555 ด้วยทุนจดทะเบียน 20 ล้านบาท บริษัทได้รับอนุญาตจากสคบ ให้ขายซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จ iTs และได้ร่วมมือลงนามต่อต้านแชร์ลูกโซ่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษด้วย ท่านประธานและรองประธานยังได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่นปี 2565 จากสื่อมวลชนสาขาต่างๆ iTs เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถสร้างรายได้ และรวบรวม Big Data ได้แบบไร้ขีดจำกัด ได้แก่ เติมเงินมือถือ ช็อปออนไลน์ แบ่งรายได้ด้วย Marketing Network MLM เป็น Digital Asset เพิ่มมูลค่าทุนให้สูงขึ้นด้วย การแข่งขันระหว่างค่ายมือถือมีอัตราที่สูงขึ้นมาก ค่ายสีเขียวครองอันดับหนึ่งมาตลอด เพราะลงหลักปักฐานก่อนค่ายอื่น ค่ายสีแดงและสีฟ้าจึงจับมือกันสร้างฐานลูกค้าอย่างรวดเร็ว ด้วยการเสนอให้สมาชิก T2R ใช้มือถือราคาถูก โทรฟรีไม่อั้น 24 ชั่วโมงทุกเครือข่าย และได้เน็ตแม็กซ์สปีดไม่อั้นแบบคุ้มเกินคุ้ม ประกอบกับแผนการตลาดของ T2R ยังทำให้สร้างรายได้จากการใช้ดีบอกต่ออีกด้วย License iTs ตลอดชีพ โดยมีราคาตามขนาดธุรกิจ S M L XL โดยจะได้รับพอร์ตธุรกิจ 1 3 7 15 ตามลำดับ มีราคาตั้งแต่ 1,313 บาท ถึง 16,000 บาท โบนัสจะมี 3 ข้อคือ 1. จากการขายลิขสิทธิ์ iTs 2. โบนัสบริหารทีม MLM 20% 3. โบนัสธุรกรรมซื้อขายทั่วไป โบนัสจากการขายลิขสิทธิ์ S M L XL จะได้รับ 200-3,000 บาท รับทันทีแบบเรียลไทม์ สามารถแนะนำได้ทั่วโลก โบนัสบริหารทีม MLM จะได้รับ 20% จากแผนการตลาดธรรมชาติใช้ดีจึงบอกต่อ โบนัสธุรกรรมซื้อกินซื้อใช้จะได้รับ 10% ทุกระดับชั้น สมาชิกมีสิทธิ์แนะนำร้านเข้าร่วม iTs ได้ตามไซส์ธุรกิจ ไซส์ S แนะนำได้ 1 ไซส์ M แนะนำได้ 3 ไซส์ L แนะนำได้ 7 ไซส์ XL แนะนำได้ 15 ผู้แนะนำจะได้รับ 10% จากคะแนน RV คะแนนสินค้า คะแนนจากการซื้อในระบบด้วย สินค้าที่นิยมใน iTs ได้แก่ ซิมมือถือราคาถูก ราคา 115 บาท ถึง 175 บาทต่อเดือน ประกันภัยรถยนต์ พรบรถยนต์ สินค้าที่เป็นที่ต้องการมากคือสินค้าแฟชั่น สินค้าที่ต้องการใช้ในชีวิตประจำวัน สินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไป จึงเรียนเชิญร้านค้าต่างๆ เข้าร่วมระบบ iTs มาณโอกาสนี้ขอบคุณค่ะ
คือของขวัญที่ดีที่สุด จะกอดไว้ไม่ให้เธอหลุดทั้งหัวใจแต่ไม่ หยุดนี่เรื่องจริงไม่ใช่ละเมอคือเซอร์ไพรส์ที่ดีที่สุดที่ชีวิตของคนคนหนึ่ง
เป๊ะเวอร์อะ